เขาบอกรักกันวันวาเลนไทน์ ผู้หญิงผู้ชายทั่วไปเขาต่างสุขสันต์ โลกนี้สดใส เป็นสีชมพูทั้งวัน ต่างสัญญารักคงมั่นรักกันไม่จากไม่จร หลายคู่วิวาวันวาเลนไทน์คู่รักคู่ใจ มากมายที่นั่งตั้งหมอน หมอบรับน้ำสัง หลั่งไหลอวยชัยให้พรส่งสายตาหวานออดอ้อนตอนจดทะเบียนตีตรา วันแห่งความรัก วันที่ฉันต้องอึ้งใครใครเขาก็หวานซึ้งแต่เราถึงวันเลิกรา ต้องตกตะลึง เมื่อถึง14 กุมภา ใจฉันตรมเจียนบ้า เมื่อเธอมาบอกเลิกกัน เธอตัดสัมพันธ์วันวาเลนไทน์บอกรักผู้ชายคนที่เขาดีกว่าฉัน
โอเค สวัสดีครับ คันนี้ก็เป็น vigo 4 ประตูนะครับ ติดตั้งในชุด SQ นะครับ แล้วก็สามารถได้ฟังดังนอกรถในสไตล์ SQL ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่กันนะครับ ว่าคันนี้เป็นชุดไหนบ้าง คันนี้เสียงกลางเป็นของ Ground Zero นะครับ โค้งเหลืองนะครับ แล้วก็เสียงแหลมนั่นเป็นของ Ground Zero เช่นเดียวกัน นะครับ pre นะครับเป็นของ XREX7 นะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ ฟัง สไตล์ SQ ตัวนี้สุดยอดเลยนะครับ SQ SQL นะครับ แล้วก็ เครื่องเล่นเป็นของ Pioneer นะครับ Power Amp ขับเสียงกลางนะครับ เป็น Power Amp 4 Channel ของ Ground Zero นะครับ Power Amp ขับ sub เป็นของ Exart นะครับ 1,500.1 ตู้ sub นะครับ จะเป็นของ Exart 10 นิ้วนะครับ ติดตั้งเป็นตู้ไฟเบอร์นะครับ เดิมไม่ขยับเบาะเลยครับ เดิมๆไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังนอกรถกัน สำหรับชุดนี้ เรามาฟังดังนอกรถกันนะครับ
เขาบอกรักกันวันวาเลนไทน์ ผู้หญิง ผู้ชายทั่วไปเขาต่างสุขสันต์ โลกนี้สดใส เป็นสีชมพูทั้งวันต่างสัญญารักคงมั่นรักกันไม่จากไม่จร หลายคู่วิวาวันวาเลนไทน์คู่รักคู่ใจ มากมายที่นั่งตั้งมอง บอกรักนั้นหลัง หลั่งไหลอวยชัยให้พรส่งสายตาหวานออดอ้อนตอนจดทะเบียนตีตรา วันแห่งความรัก วันที่ฉันต้องอึ้งใครใครเขาก็หวานซึ้งแต่เราถึงวันเลิกรา ต้องตกตะลึง เมื่อถึง14 กุมภา ใจ ฉันตรมเจียนบ้า เมื่อเธอมาบอกเลิกกัน
นะครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับการตั้ง ตำแหน่งของตัวเสียงแหลมเนี่ยที่ตั้งอยู่ในตรง corner เนี่ยนะครับหรือเรียกง่ายๆก็คือหูช้างเนี่ย เราจะทำให้ฟังในรถก็ได้นะครับหรือฟังนอกรถเนี่ยเราสังเกตได้ว่าเสียงแหลมเนี่ยจะตั้ง on ไปด้านหลังเนี่ย90 องศา นะครับทำให้การฟังดังนอกรถเนี่ยได้เวทีเสียงด้วยนะครับเสียงแหลมนั้นพุ่งตรงไปทางด้านท้ายรถเลยนะครับระยะ20 เมตร 30 เมตรเนี่ยจะได้ฟังเวทีเสียงที่ชัดมากนะครับคือเหมือนมีนักร้องเนี่ยมายืนบรรเลงมายืนร้องให้เราฟังต่อหน้าเลยครับ นะครับ ความสูงของเสียงแหลมเนี่ยนะครับก็ใกล้เคียงกับหูเราที่เรายืนนะครับอาจจะต่ำกว่ากันนิดนึงนะครับแต่ถือว่า กำลังพอใช้ได้เลยนะครับ เราก็ยกเสียงแหลมขึ้นเชิดขึ้นไปนิดนึงเพื่อที่จะรับกับเสียงหูเราที่เรายืนฟังท้ายรถนะครับ ก็เป็นอีกชุดหนึ่งครับที่มาแรงนะครับสำหรับยุคนี้นะครับที่คนนั้นนะครับ ต้องการที่จะมีเครื่องเสียงเพราะๆในการขับรถฟังไกลๆเนี่ยบางคนใช้ชีวิตอยู่ในรถเนี่ยแทบจะครึ่งวันเลยนะครับขับรถทำงาน ไป ดูงานตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยครับที่ต้องการ ที่จะมีความผ่อนคลายในเรื่องของเสียงเพลงเนี่ยก็ต้องการ เสียงเพลงที่มีความไพเราะกว่าปกติ นะครับอยากที่จะให้ คลายในเรื่องของความเครียดที่เราทำงานในชีวิตประจำวันในรถประจำเนี่ย นะครับ ชุดแบบนี้ก็แนะนำเลยนะครับรับรองได้เลยว่าท่านเนี่ย นะครับ ไม่อยากที่จะลงจากรถเลยนะครับ อยากที่จะอยู่ใกล้ๆรถอยากที่จะอยู่ในรถ นะครับเพราะว่าเสียงเนี่ยมันทำให้เราเนี่ย มีความสุขกับการฟังนะครับเคลิบเคลิ้มไปกับการฟังเพลงนะครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสนใจ เครื่องเสียงนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหน สไตล์ไหนนะครับ Ks Sound ชลบุรีเราก็เต็มที่ให้กับทุกคันนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ